อีกสามอ่ะ ชื่นใจ สี่สปินสุดท้ายชื่นใจ ห้าหมื่น นี่เลย ห้าร้อยบาทวันนี้ ห้าร้อยสี่สิบ free spin นะสิบสาม มา ดูกันเหมือนเดิมครับ จบ free spin ได้เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ผมบวกทีละ ห้าสิบนะ อืม free spin เรื่อยๆตอนนี้สิบกว่า เพราะว่า ตัวอันนี้นะสล็อตอันนี้มัน สล็อตอันนี้มัน ค่อนข้างได้ free spin เยอะ ที่สุดนะสำหรับ สำหรับสล็อตตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นจะต้องแบบ หมุนก็จะได้นะแต่ละอัน สุ่มไปโอ้โห ช็อตนี้ เรียบร้อยเลย ไปต่อครับ อืม เหมือนเยอะนะ อืม นิดหน่อย อืม เรื่อยๆเหมือนเดิมครับ อ่า เก้าสปิน นี่สปินเหลืออยู่สิบห้านะครับ เรื่อยๆเลย คือสล็อตเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ จังหวะจะทนล้วนๆ นี่ก็นั่งรอ free spin หมด แล้วก็ดูว่าได้เท่าไหร่เนาะ แต่เยอะแล้วนะอันนี้พันหก อ่ะห้าสปิน ผมบอกว่าโอ้โห โหเดี๋ยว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  เพิ่งเคยได้เหมือนกัน เดี๋ยว สี่พันนะนะขอแบบแช่ไว้นานๆหน่อยขอดูหน่อย ไม่เคยได้เต็มขนาดนี้เลยนะ อือหือ เหลืออีกสิบสี่สปินนะขอแบบนี้อีกสักรอบนะ อือหือถอดเมื่อกี้นี้ อือหือสองสปินครับ เหลืออีกบวก โอ้โห แต่วันนี้จังหวะดีมาก โอ้โห โอ้โหอีกแถวเดียวไม่ได้นะ ถ้าอีกแถวเดียวนะ หนักๆเลยวันนี้ สุดจริง วันนี้สุดจริง สปินมันแน่นๆนะครับ ดูเลยฮะ บอกแล้วว่าสปินตัวนี้แบบ แน่นๆ คือ คือค่อนข้าง ค่อนข้าง ค่อนข้างจะคุ้มกับการที่เราใส่เยอะนะ เพราะว่าพอมันติด free spin เยอะๆเนี่ย นี่ <laughs> โอ้โห เอ๊ะแต่อันข้างล่างมันไม่เป็นสปินเนาะ ได้บวกยี่สิบ คือถ้าเราใส่แบบไปเยอะๆอะ แล้วพอมันติด free spin ทีนึงมันจะคูณแบบ คูณที่เราใส่ไว้อะ นั่นคุ้ม ติดมาทีนึงก็แบบเน้นๆอะ โอ้โห โอ้โหอยากได้ดอกดอกได้เต็มๆนะ แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ก็หนักแล้วนะ อือหือ เจ็ดอีก อีกเจ็ด free spin ครับ โอ้โห ยาวๆ มีแต่หมื่นแน่นอน บอกแล้วว่า free spin อันนี้แม่งต่อเนื่องแบบต่อเนื่องจริงๆนะครับ โอ้โห โอ้โห ต่อกันไปครับ โอ้โห ดูงี้น่าจะบวกขึ้นไปอีกเนาะ น่าจะได้ น่าจะบวกเยอะสุดนี้น่าจะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า โอ้โห เน้นๆ เนาะ ใครก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับ แต่สำหรับนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็เยอะแล้วนะ โอ้โห มาอีกสามสปิน น่าจะเลยหมื่นนะ น่าจะทะลุหมื่นนะ เอ้ย ยังไงก็ฝากติดตามนะ ถัดไปกดกับ Subscribe คอมเมนต์ร่วมกิจกรรมได้นะครับ ยัง ไม่มี user เข้ามาร่วมกิจกรรมเลยนะครับ แจกทุกอาทิตย์ วันศุกร์นะครับ หนึ่งพัน เครดิตนะ ยังไม่มีเลย ยังไงก็แอดไลน์ไปที่ Joker Auto 88 นะครับ เราจะทำ คลิปทริคนู่นนี่นั่นออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ออกสปินอีก คือสปินยังอยู่ยาวๆเลยนะ ช็อตนี้แบบ บ้า ยาวๆไป เหมือนนั่งดูเงินบวกอย่างเดียวครับ ถ้าแบบ free spin มันติดเมื่อไหร่ก็ เอาง่ายๆว่าหวานละ กำไรแน่นอน นี่ไง สอง spin ไป บวกอีก ยาวๆครับ คลิป ไม่มีการตัดต่ออะไรเลยทั้งสิ้นครับผม นี่น่าจะบวกเยอะที่สุดตั้งแต่เคย เล่นตัวนี้มา โอ้โห พันห้า อื้อหือ นี่ผมเล่นมาหลายรอบเหมือนกันนะ เล่นมาหลายครั้งเหมือนกันตัวนี้ แบบครั้งนี้ก็รู้สึกจะบวกเยอะสุดแล้วเนี่ย อื้อหือ เนี่ยบวกเยอะสุดละ เกินละ เยอะสุดตอนนั้นเท่าไหร่ครับ หก หกนะ หกเจ็ดพัน อื้อหือ นี่มันถามเขาไปแล้ว จากห้าร้อยนะ เนี่ย จากห้าร้อย ห้าร้อยแบบนิ่งๆ เนียนๆเลยอ่ะ อื้อหือ อื้อหือ ลอง โอ้โห มาอีกสามสปินวันนี้ไม่จบง่ายฮะ ไม่จบง่าย ไม่จบง่ายแน่ๆ อื้อหือ เลยเก้านะครับ รับรองไม่จบง่ายแน่นอน โอ้โห อื้อหือ หกสปินครับ ใกล้ละ ผมว่าน่าจะใกล้เบรกแล้วนะ โอ้เหลือสี่แล้วเนาะ โอ้โห ชุดนี้ชุดเดียว อื้อหือ ขอสปินอีกหน่อยดิ อีกสักนิด อีกสักนิด โอ้โห วันนี้วันอะไรครับ วันนี้มันวันอะไร สปินสุดท้ายแล้วครับ อือหือ โอ้โห ไม่ให้เลย มาอีกสี่ อีกสามอ่ะ ชื่นใจ สี่สปินสุดท้ายชื่นใจ มาเข้าให้สุดท้ายแล้วผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ น่าเรียบร้อยดอกสุดท้ายได้น้อยจัง <laughs> แต่ยังถือว่าได้อยู่ครับโอ้โห บวกงามๆหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกแปดศูนย์สอง จากห้าร้อย หมื่นหก เน้นเน้น แถมซะหน่อย อ๋อ ขอลองอีกนิดครับ นี่จะติด free spin ขึ้นมาอีกนะ อืม คือเราเน้น free spin อย่างเดียวเลยครับ แต่ถ้ามันได้ free spin อีกต่อกันยาวๆรัวๆเลยกำไรเยอะอยู่ <laughs> กำไรเยอะขนาดนี้ไม่กล้ากดขนาดนี้นะครับ โอเค ผมว่าวันนี้พักก่อน โอเคครับยังไงก็ฝาก Joker Auto 88 ไว้ด้วยนะครับสำหรับ New User มีกิจกรรมยังไงก็ ดูใต้คลิปไว้ได้เลยครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ กดไลค์ให้กับคลิปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเปลี่ยนเป็นแบบ ยิงปลาบ้าง
Joker Auto 88 ระบบฝากถอนอัตโนมัติด้วยตัวเองภายใน หนึ่ง นาที และอัดแน่นไปด้วยเกมหลากหลายรูปแบบมากมาย สมัครง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน และโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ รับโบนัสทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสัปดาห์ ดับเบิลยู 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 ดอท joker auto 88 ดอท คอม